สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลชวนชื่นพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สาวนวลก็เดินทางมาที่บ้าน แม่น้องดาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือว่ามาตามคำแนะนำ FC เนาะพ่อแม่พี่น้องก็สาวนวลก็สิ เข้าไปสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับ ครอบครัวของแม่เนาะของน้องดาวเองเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สาวนวลก็บ่ค่อยรู้จัก เส้นทาง นี่ก็เลยถามชาวบ้านมาต่อๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็แนะนำเข้ามาต้นพีละพ่อแม่พี่น้องมาสุดบ้านเนาะเพราะว่าสาวนวลเล่นเข้าสุดบ้านเนาะ แต่เพิ่นก็อยู่พี่พ่อแม่พี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ก็สาวนวลก็สิมาถามเนาะเรื่อง ที่เพิ่นอยู่อาศัย ในภายในครอบครัวเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องมีจักคนแหน่ ทำมาหากินหยังแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สาวนวลก็สิเข้าไปหาทางแม่น้องดาวเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องคือหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านที่แม่น้องดาวอยู่ สบายดีล่ะเฮ็ดหยังน่ะ ฮะ บ่ได้เรียนหนังสือบ่มื้อนี้
กิน
เรียน เจ้าเป็นน้องดาวบ่
บ่
บ่เป็นเอื้อยน้องบ่ล่ะ
บ่
ดิ่งขี้ดินอยู่ ดินเรียนะม่วนอยู่บ่ <laughs> เออ ก็โอเคเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะทักทายสบายดีดินกับน้องซื่อเดี๋ยวสิขึ้นไปหาทางครอบครัวแม่น้องดาวเนาะ อ้าวพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็สิขึ้นไปสัมภาษณ์ทางแม่น้องดาวเนาะ สาวนวลก็ได้ยินข่าวดีเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิมีผู้ใหญ่ซื้อดินซื้อดอนเดี๋ยวสาวนวลก็สิไปถามต่อปากทางแม่น้องดาวเลยเนาะ เอาโอเคแม่
สบาย
สบายดี
สบายดี
น้องสาวน้องลาวบ่
แม่น
โอ้สาวละ
แม่น
โอ้
บ่สาวหลา
ขออนุญาตได้แม่ชื่อจังได
ชื่อพินลูก
พี่อายุจักปี
47
47 ปีเนาะ
แม่น
ผู้น้อยเด้ใส่ชื่อหยังล่ะ
ชื่อโพส
ชื่อโพส
พอด
เดี๋ยว
พอด
พอดพอด
พอด
โอ้ยชื่อคักแท้วะ
ชื่อพอด
ฮอนล็อกฮอนเล็กแท้ พอดอายุจักปีแล้วล่ะ
6 ปี
6 ปีเรียนอยู่บ่ตอนนี้
เฮียนนั่นแหละ
เรียนในบ้านนี่เนาะ
แม่นในบ้านนี่แหละ
ได้อันทางอันนี้ได้ผัวเจ้าไปไสล่ะ
ไปเกี่ยวข้าวนาครับ เอยเพิ่นตะวานนี่พู้นไปซอยเกี่ยวข้าว
โอ
เพิ่นก็บ่ได้มาดอกคืนนี้ก็ดิ
้ โดย
ยันค่ำสั่งเพิ่นก็นอนพู้น
ภายในครอบครัวมีจักคนน่ะ
ในครอบครัวอยู่นำกันได้มีห้า
ห้าคน
ลูกของแม่มีเจ็ด
ไปไสเบิดเลย
เอาลูกเอาโผเพิ่นก็ไปนำลูกนำโผเบิดนะลูก ไปนำลูกนำโผเพิ่นแม่น
เจ็ดคนพู้นน่ะ พออยู่พอกินหมดบ่
เพิ่นไปนำลูกนำโผก็หาอยู่หากินนำลูกนำโผเพิ่นพู้นแหล้วลูกเอ้ย เพิ่นก็อยู่ทางพู้นแหล้วทางเวงพู้น
เพิ่นเคยลงมาหาอยู่บ่
อยู่ไกลเติบเนาะ
เพิ่นลงมาเดือน 4ปีกายนี่
ยิงบ่
ผู้หญิง
เออ
แล้วก็ไปลงมา
เดี๋ยววันนี้ปัจจุบันนี่อันคนอยู่นำน่ะจักคน
มีสี่ได้อยู่บัดนี้
สี่ ในครอบครัวนี่โอ้อยู่นำกันเบิดแม่นบ่
หาน้องดาว แม่น อยู่นำกันเบิด
เออ ยันเนาะ
แม่น
มักไปมักหยังเนาะ มักเฮ็ด
ข้าบ่ได้เคยไปหนองดาวบ่ได้เคยเฮ็ดของเฮ็ดงานจักเทื่อเดะ
โอ
ไปอยู่เกี่ยวข้าวทำงานตัดอ้อยนำแม่หั้นนะ
้
อันบัดนี้
อายุเพิ่นจักปีแล้วเจ้าจื้อได้อยู่บ่
อายุไผ
น้องดาว
16
16โอ้
แม่น 16 ปี
อันนั้นแน่จังว่าน้องว่า16มันฮอดบ่ว่าคือตัวน้อยๆว่ะหรือว่าเนื้อน้อยแบบพ่อบ่
คน โตน้อย
อืม
พ่อก็เนื้อน้อยบ่
เออ พ่อก็เดินน้อยได้
โอ
พ่อก็ค้น
สิได้แนวพ่อเนาะ
น้อยๆจ่อยๆพ่อก็ได้
โดยๆๆแต่ละมื้ออันทางแม่ไปหาหยังแหน่ซะเฮ็ดหยังแหน่
โอ้ย แม่ก็บ่ได้อยู่แล้วลูก ไปตลอดเกี่ยวข้าวเกี่ยวหนาวทำงานซอยป้าซอยลุง
โอ
มานี่นะดีแล้วครบนะ
้
โดย ปกติบ่ได้อยู่เนาะ
โดยๆ
ปกติแม่บ่ได้อยู่ได้
โอ
โดย
้
มื้อนี้แม่อยู่
ไร่นาตะกร้านี่บ่ได้มีบ่
บ่ได้มีหยังเลยลูก
อ๋อ
ไม่มี
ไปเฮ็ดช่วยเพิ่นน่ะเพิ่นเอาข้าวให้บ่
เพิ่นเอาข้าวให้ปั๊บบ่มีข้าวก็เอาเงินใส่ลูกเอ้ยแล้วแต่
โดย
เพิ่นก็เอาเงินนำข้าวนำแหละ
มาอยู่นี่จักปีแล้วนี่
แม่น่ะบ่ได้มาอยู่ในจักปีเลยลูก เที่ยวไปเที่ยวมาเบื่อหน้าปลาก็ไปกุก อันเถียงอยู่นำป่าอยู่นำป่าดำไร่ดำนาลูกเปิดเฮียนเฮาเฮียนแล้วก็แม่ก็เที่ยวไปเที่ยวมาให้อยู่ให้กินให้ลูกน้อยสองคนนี่ ปกติแม่น่ะอยู่พุ่นอยู่พี่บ่ได้เคยว่าสิปกติว่าสิอยู่พี่เลยก็บ่ได้อยู่เลยดำนาแม่ก็เมื่อพุ่น
อันเรือนเจ้าอยู่นี่มันเป็นเรือนไผแหละ
เฮือนโคกของแม่เฒ่าเฮือนเพิ่นตะกี้ว่าง่ายๆซะ
เรือนครัว
แม่น
เรือนยาวเรือนเก่าเพิ่นเนาะ
แม่นเฮือนเก่าเพิ่น
แต่เพิ่นมาเฮ็ดเป็นเรือนครัว
แม่นเพิ่นได้เฮือนแล้วก็
แล้วลูกสาว มาได้ให้อยู่นี้ โอ้
อยู่นำแม่เฒ่าน้องสาวพู้
เพิ่นก็ได้เรือนใหม่แล้วเนาะ
แม่น น้องสาวละว่าอยู่ไสป้าเอ้ยพาหลานพาลูกเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเพิ่นเฮาโรงเรียนได้ลูกเพิ่นก็มีสองสามพู้น
โดยเพิ่นคิดว่าทางแม่บ่มีบ่อนอยู่เนาะ
แม่น
ไปๆมาๆแบบบ่มีจุดเป้าหมายอยู่แบบถาวรเนาะ
แม่นไปตลอดได้แม่นะลูกบ่ได้อยู่ ไปเลยดีแล้วครบมานี่นะ
โดย
ปกติแม่บ่ได้อยู่ได
ซั้นแม่นมาเสียเที่ยวเนาะ
แม่น พวกกับบ่าวจันเขาลูกบ่าวลีบ่าวลิลี่มาเขามันจะโทรมาก่อนได้
โดย ทางแม่ก็
จะมีโทรศัพท์บ่
มีโทรศัพท์ฮัลโหลนี่แหละลูก
โดย
เพิ่นก็เอาเบอร์เขาก็แจกเบอร์ให้กันเพิ่นสิหามาเพิ่น
โดย
นี่แต่
โทรถามก่อน
ลูกหล่ะ
ยกคาบเชอเฮ้ย
ครับเสือกินข้าวเที่ยงกันนะบ่ล่ะ
ทางนั้นกินข้าวเที่ยงได้
เออ
สากินเล่นางหน่อยเลิกโรงเรียนมาเพิ่นกิน
อืม
เรียนปใดได้น่ะ
ป.1
ปหนึ่งเป็นอยู่บ่ล่ะ เป็นอยู่บ่กอไก่คอควายบ่เป็นว้าย ตายแล้วซะยังเฮียนเหิงเติบแล้วเจ้าอันนี้บ่เป็นนี่
ป .1ส่งปีนี้แหละ
อืม
บ่อายสิบ่เว้าละขางนั่นน่ะปีกายนี่เพิ่นบ่ลงปีนี้ไปส่งไปซื้อมันลงเบิดปี
โดย
ลงไปก็ค้างห้อง
เนี่ยเนาะ ไปๆมาๆทำเฮียน
ไปมา
ปัจจุบันได้เฮียนอยู่บ้านนี่เนาะ
อยู่ห้องนี้มันเพิ่นบ่ติดเบอร์บ้านป้ากับป้าพาแม่พาอยู่กับเพิ่นบ่ติด
โอ
อยู่พนสว่างแล้วมันเล้าถึงหั้นนะลูก
้
โดย
เขาเว้าแล้วเขาบ่เข้าใจลูกนะแม่เขาเว้าความเพิ่นหั้นนะภาษาเพิ่น
เว้าภาษาเว้าภาษาบ่ฮู้เรื่องบ่ล่ะ
บ่รู้เรื่องนี่เป็นภาษาพี่พวกเป็นภาษาเขาลงไปบ่ลบๆแล้วก็
<laughs> เออ เออ
บ่ติดเว้าง่ายๆซะ
โดย คือได้ว่าอันดินอันที่ว่าแม่สิปลูกเรือนปลูกหยังนี่มีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้แล้วบ่หรือว่าแนวใดสายบุญนี่
ยังได้ลูกเอ้ย
ยังบ่
แม่นยัง
เออ
หนังสือ
แต่ที่ว่าอันได้ดินได้ดอนนี่ยังเนาะ
ยัง
ยังบ่มีไผซื้อให้
แม่น
โอ้ แต่ที่เว้าว่าอันผู้ใหญ่ซื้อให้นี่ยังเนาะ
ยัง
ข่าวๆไปซื่อเนาะ
ยังพันละสือได
โดย
คิดว่าได้ยินข่าวว่าทางแม่นี่อัน มีผู้ใหญ่ซื้อให้แต่ว่าบ่อยากได้แต่ว่าจั่งซั้นมันความจริงบ่
บ่ แม่บ่ได้เว้านะ
โอ
บ่แม่นเรื่องจริง
้ แม่นเรื่องจริงเนาะ
สาพกอันเหลืองสร้างเพิ่นอยู่นำหนองดาว แล้วดินเป็นดินของเพิ่น ดินของเพิ่นแล้วเพิ่นจะขายให้อันปันให้น้องดาว ได้ยิน
ใกล้กันบ่กับอันเรือนเพิ่นบ่
แม่นอยู่บ้านเพิ่นบ่ได้ไก้ลเฮือนก็อยู่บ้านเพิ่นบ้านของเพิ่น
โอ โดยโดย
โดย
ตะไกล ไกลกันเติบ แต่ดินของเพิ่น ได้ยินแบบนั้นแหละแต่บ่ได้ยินว่าเพิ่น ซื้อบ่ซื้อก็แม่ก็บ่ได้ยินข่าวเลยลูก
โอ้ก็บ่ได้สาย ทางทีมงานสายบุญเพิ่นก็บ่ได้ว่าแนวใดเนาะ
แม่นมิดเลยได้เพิ่นก็บ่ได้หามา
ถือว่ายังซะเนาะ
แม่น
ก็ตอนนั้นเพิ่นเข้ามาว่าสิซื้อ ข้างๆนี่ได้เนาะแม่เนาะ
แม่นเพิ่นว่าจะซื้อข้างนี่ แล้วก็กลับว่าลูกมาได้รักไผนะหันเด้นี่
โอ้บ่อนนี้ดินนี้
อืม
นะหันก็มันมีที่
ที่บ่ว่างบ่
แม่นเพิ่นมาเบิ่งน่ะ
อืม
มีสองบ่อนนี่แหละ
กว้างเติบบ่
กว้างเติบ
จักเม็ด
ทั้งอัน ยาวมันน่ะ20ปลายเมตรพู้นแหละ
โอ้แต่เพิ่นอยากขายจักหมื่นบาท
40,000
40,000 บาท ก็หนักเติบได้เนาะ 40,000 บาทคือเงินบาทขึ้นคุมื้อนี่ก็หนักอยู่เนาะเกือบ20 ล้านเนาะ
แม่น แม่น แม่นฮอด20 ล้านแล้ว
แต่คือว่าแหละดินดอนคุมื้อนี้มันอยากแพง
แม่นหยังก็แพงลูกเอ้ย
แม่น
แม่นๆ
แม่นหยังก็แพงนับสิว่าดินเนาะตะกะต้มขนมก็ยังแพงเลย
ปรับขึ้นเบิดเนาะ
แม่นๆบ่คือเก่าคือแต่กี้เนาะ
แม่น บ่คือแตะกี้ได้
แม่นๆ ทางน้องดาวนี่ก็แต่ไปเฮ็ดอันเป็นช่างทางบ้านน้องธงนี่เพิ่นเคยมาเยี่ยมมายามแม่อยู่บ่
บ่ทันได้มาจักเทื่อลูก
โอ้เงินค้ำได้ซะ
อันเงินค้ำน่ะเด้อมาว่ามาตอนส่งเฮือเพิ่นพักส่ง้เฮือมาสองมื้อ
โอ ส่งเรือ
สองมื้อแล้วลงไป
โอ้
แล้วพูดแล้วก็บ่ได้มาเลย
แต่โทรมาลิ้นอยู่เนาะ
โทรมาอยู่
เออ
โทรมาคุยแม่อยู่คืนแอนแม่อยู่
<laughs> ก็โทรมาอยู่เนาะมื้อใดคิดฮอดก็โทรมาเนาะล่ะ
โทรมาคุยแม่น
<laughs> โทรศัพท์มีแหละ
มื้อกินฮอดก็โทรมา
อ่า นี่ก็มีแต่เพิ่นแหละเนาะหาเงินบัดนี้
เออเอาโผไปเลย
อืม
อืม
ทางที่อันเอื้อยอันผู้นั่นได้สะพิการนั่นได้สะอยู่ไส
คนใบ้ได้
คนใบ้
ลูกสาวของแม่
โอ
ลูก้สาวกกของแม่เป็นใบ้นะอยู่นานะแม่เฒ่าเพิ่นอยู่นำแม่เฒ่าเด้
โด
อืมเพิ่นบ่ได้อยู่นำเจ้า
บ่เพิ่นบ่ได้อยู่แม่น่ะรวยแต่ว่าสิบ่ได้อยู่ก็ ญ้อนครอบครัวเป็นแบบนี้แหละแม่เฒ่าก็เลยว่าดึงขึ้นไปเลี้ยงนะว่าง่ายๆจ้ะ
โอ้เอาไปเลี้ยงช่อยเนาะ
โด
แม่นไปเลี้ยงซอยไปเลี้ยงซอย
โอ้ โดยโดย
อืมก็นอนนำกันกับแม่เฒ่าเลยเนาะ
แม่นอยู่นำเพิ่นเลย เฮาสมมุติว่ากอกโซโลโคก็นำแม่เฒ่าเลย
โอ
โดยเข้าอยู่หั้นเลยเนาะ
้
แม่น
ขึ้นอยู่นำแม่เฒ่า
เพิ่นเลี้ยงเนาะสิเว้าง่ายๆแหละ
โดย
ข้าวน้ำซ้ำปลาได้แต่ละเทื่ออั่นซื้อกินบ่
ข้าวหนำสำปากะ เวลาหาบ่ทันเวลาหาทันไปซื้อแบบไปซอยเขาก็ให้ลูกเอ้ย
โอ
พอได้กิน
้ ผู้สอบผู้สองที่ว่ายุงกินอยู่
ยุงมีนะลูกเอ้ย้
โอ ยุงเนาะ
แม่นแหละ
มันสิแม่น
มันมืด
ยุงมีป่ามีดอน
เป็นไดล่ะปืดๆเป็นหวัดบ่
เป็นหวัดบ่สำบายอันโตนเฮ็ดน่ะ2วันพอได้น่ะนะบ่สำ
เออ โอ้
เพิ่นนี่บ่
บายแล้วไปหาหมอแม่น กินยาจะว่าไข้ได้น่ะ
โดย เพราะว่าหัวลมออกแล้วเนาะ
แม่น
กินกระต้มขนมหลายก็เป็นหวัดเป็นไอ
กระทมกระดม
กินหยังปะล่ะไปโรงเรียน กินแต่ขนมบ่
ขนม กินขนมหันไปกินขนม
<laughs> เออ เรียนเก่งๆเด้อ
โดย
หาก็เรียนปีนี้ติ
แม่น
เดี๋ยวก็เป็นตะกอไก่ขอไข่ สาวผู้น้อย
น้องลาวนี่คือว่าเรียนจบแล้วเนาะเรียนจบแล้วบ่
น้องดาวนะ
โดย
น้องดาวบ่ได้เฮ็ดนะลูกเอ้ย
บ่ได้เรียน
บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยบ่ได้ซื่อๆอยู่ใดญ้อนว่ามันบ่มีเว้าง่ายๆซะลูก
อืม โอ
บ่ได้เรียน
้
โดย
หยัง
บ่ได้เรียนเลยเนาะ
แม่น
อืม
คิดว่าเพิ่นเรียนจบแล้วบ่แม่นเนาะ
บ่ได้เรียนหยังลูกบ่ได้เรียน ญ้อนว่าบ่มีแล้วก็คือว่าบ่ได้ลงเรียนนำหมู่
โดย แบบป.1 ป.2ก็บ่ได้เข้าเลยบ่
บ่ได้เข้าหยังเลยนะ บ่ได้เรียนเลยตอนเอ่ยผู้อัน ทิศเพิ่นน่ะ ฮอดจบป.5
โดย หลายคนเนาะ ผู้หนึ่งเฮียนผู้หนึ่งบ่เฮียน
แม่น เออผู้หนึ่งก็ฮอดป.3
เออ เรียนพอได้อ่านออกเขียนได้เนาะ
แม่น
ใครกลัวเราบ่มีความรู้ในติดตัว
แต่ผู้อันเรียน ป.5 นั่นน่ะไคแน่ไคเรียนด้านอ่านได้อ่านตกไปทางใดก็สำบาย
อืม
แต่
อืม
เพิ่นผู้เอาผัวอยู่ทางเวียงน่ะ ก็
ถ้าว่าช่วงเกี่ยวข้าวแล้วไปเฮ็ดหยังแหน่
เพิ่นจ้างตัดออกตัดอ้อยก็ไปตัดอ้อยลูกเอ้ย
อืม
มีงานบ้านเฮาน่ะมันยากงานเว้าง่ายๆซะ
แม่นๆเฮ็ดหยังมันก็บ่พอสิได้เนาะ
แม่น เฮ็ดหยังก็บ่พอสิได้
มันบ่คุ้มค่ากับเหือแรงเราเฮ็ดเนาะ
อ้อยก็เพิ่นจ้างก็เว้นว่ามัดละบาท
อืม
เกก็ได้
เพื่อสิได้ 4-50 บาทบ่แม่นง่ายเด้เนาะ
เออสิได้ แม่น เพิ่นก็จ้างพอ
ได้ไปลิ้นบ่
เบิ่งหาเจ้า
ไปเด้อล่ะให้ได้ไปลิ้นกะ ไปลิ้นหยังแหน่ไปลิ้นขี้ลิ้นบ่ <laughs> เด้น่ะเอื้อยดิ้นอยู่ท่าตารางไป ไปบ่ล่ะ
<laughs>
ไปลิ้นเลยก็ได้เจ้าคร้านนั่งเนาะน้องคร้านนั่ง
ไปเล่นไหมน้ำเออน้องนะลูก หนูนา
เอื้อยเพิ่นบ่
ตารางผู้เอื้อย
หมู่
ลูกน้องสาวได้นั่นน่ะ
ตาราง
อ๋อ
เพิ่นก็อยู่เฮ็ดเฮือนโคของเพิ่นอยู่แล้วนี่ค่ะ
เออ โดย
เพิ่นก็ต่อลงมาแต่เฮือนหลังนั้น
แต่เอากันกับอันผัวนี่หลายปีแล้วเนาะเจ้าเนาะ
ก็หลายปีแหละ
ประมาณจักปี
ได้ลูกก็สองอะ เป็น5-6 ปีแล้วบ่7 ปีแล้ว
โอ้ หึ
เป็นบ่กว่าลูก
อิหยัง7 ปี
บ่นะ
กว่าติ
กว่าแล้วฮอด 10ปีแล้ว
เอ้าแต่น้องดาวก็ยัง16ปีเลย
บ่ได้บ่แม่นลูกของเพิ่นนะลูก
เอ้าฉันบ่
คนละคนบ่ซะ
เออ แม่นได้ลูกเอ้ย
ฮะ
คนละคน
แม่คนละคน
โดย
พ่อน่ะคนละคนแต่แม่เดียวลูก
โดย
โอ
คิดว่าแบบ
้ เข้าใจแล้ว
ผัวเดียวเมียเดียวเลยบ่แม่นซะเนาะ
บ่แม่นลูกบ่แม่น้
โอ แปลว่าเจ้าน่ะเคยได้ผัวมาผ่าผู้หนึ่งแล้ว
แม่น
โอ้แต่ไล่กับผู้ใหม่นี่ได้จักคนเด้
สองคนนี่แหละ
โอ
หญิงกับชายแพทกับพ้อดนี่แหละ
มันก็เอาผู้ใหม่เนาะ
แม่น
นั่นแหละจึงบ่งงว่าหาก6-7 ปีว่าน้องดาวคือ16 ปี
แม่น
<laughs> โอ้ พ่อน้องดาวไปไสหาเสียหรือว่าแนวใด
บ่ได้เซเพิ่นก็ปาห่างกันนี่แหละลูกเอ้ย
ปะห่างกันเฉยๆ โอ
เพิ่น้ก็ไปเอาเบี้ยใหม่
โดย
คนบ้านเดียวกันบ่
บ่คนสว่างเลยลูก
โดย
คนสว่าง
อืม
คิดว่าแบบ พ่อเดียวกันเบิดบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น ไม่รู้จังงงเนาะว่า
<laughs>
7 ปี
ป่าไม้ป่าตอกเนาะยุงลาย
แทนทอง แม่น
เป็นสวนนะเป็นน้ำมาจากห้องจากแถวนั้นบ่
โหยเด้อลูก
โอ้จังพอแล้วซั่น
ห้วย ห้องนั้นขึ้นมาก็โหยแล้วน่ะ
ว่ายุงจังหลายเนาะ
ไกลๆนึงไกลแม่นแม่
ที่แรกก็บ่ฮู้ดอกว่าอันบ้านแม่ทางใดก็อู้คิดหลายมื้อเติบเดะ
เฮ็ดได้จังมาทื่อซะลูก
โอ้อันนี้นะถามหมู่ที่เคยมาเด้
โอ
เขาอ้ันนี้แหละเห็นในคลิปเขาว่าโอเอนี่ โอเอรู้จักแล้วว่ะ
แม่นเพิ่น
โอเอก็มาแม่นบ่
มา
เออ
เพิ่นก็มา
เพิ่นมาจักเทื่อแล้วแม่
อยู่เมืองไซบุรีเพิ่นก็ได้
บ่แอนะเพิ่นมาที่แรกมาน้ำหลัง
โดย
เออ
มาก็บอกลิลี่
บิลลี่บ่
บอกเออแม่นแม่น
โดย
โอดิ
<laughs>
<laughs> ว่าโอดิแม่เอ้ยโอดิโอดิ้แม่นโอดิเนาะโอดิ <laughs> ว่างงอยู่
โอ เพิ่นมาสองคนเพิ่นวาง
เออ
3-4 มื้อขึ้นหลังนี่แหละ
เปลี่ยนชื่อใหม่เนาะเปลี่ยนชื่อใหม่ให้ว่าโอดิ <laughs>
เออๆๆโดย <laughs>
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
เออเปลี่ยนชื่อใหม่ให้เพิ่น
โดย ก็บ่รบกวนแม่เนาะ
เออ เพิ่นก็ยังบ่ได้กินข้าวเด้
โดย
มีกินเที่ยงแล้วบ่
อันนั้นกินเที่ยงจ้ะไม่
บ่มีซ้ำกับข้าว
มีกับข้าวต้มน้ำใหม่
เอาต้มหน่อไม้
จำแจ่วบ่แกง
แม่น
โอ้ต้มหน่อไม้แกง
ใส่เห็ดบ่เห็ดบด
สิมีเพียงนั้น
<laughs>
สิมีเฮ็ดมีเพียงเด้
บ่มีหยังเนาะ
ยันว่าหาเห็ด กระแลงอิหยังไว้
บ่มีทางบ้านแม่บ่มีนะ
อ๋อ
ไปซะกลับสันสาวนวลเฮารบกวนแม่เลย
เออก็
รบกวนแม่
มา
มา ขึ้นมาแตะลิ้นนะให้น้องขึ้นมา จะเอาเงินให้น้องพอได้ไปซื้อโรงเรียนนะนางเด้อเอาบ่ เอาอยู่บ่แหละบ่ได้ซื้อของฝากมาให้เด้
โอ้ย
คิดว่าสิซื้อมาแล้วย้านว่าเอ้ยย้านบ่พอเราไปเบิ่งก่อนนะว่ะ แต่เราก็บ่เคยเข้ามานะ
เบาจันก็เฮามามันนั่นทางมาแม่เอ้ย แล่นรถมาก็งุบๆมาจอดเป็นแล้วบ่จันเพิ่นได้
เออ
ถามเฮามาเพิ่นว่าโทรแม่ได้นั่นเขาสิมาถือน่ะ
อืม
โทร
โดย
อืม
ใส่แม่ตามเฮามาเลยๆๆๆแม่บอกเส้นทางแล้วก็เพิ่นมาจอดรถนั่นนี่
อืม
มาผู้เดียวบ่จัน
โดย ก็มาฮอดที่เนาะ
โอเค
FC ก็อยากเห็นหลายแหละ FC ก็ทักทายอยู่ว่าไปหาทางแม่น้องดาวแหน่จั่งซี้จั่งซั้นหั้นนะ ก็เลยมา
เออ
ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งทราบนำกันเนาะ
โดย
อ้าวดะสิมื้อป้าได้สิเอาเงินให้ ซื้ออันนั้นก็นะ
ซื้อข้าวต้มขนมบัดโรงเรียน
เงินเอื้อยก็บ่หลายนะนี่สิให้
มักแล้วเนาะมักกระต้มขนม
พอได้ซื้อข้าวต้มขนมเด้อ เอานี่ลูกอ่ะ
มันดีอะลูก มันดีเพิ่นได้ไหม
ทุเด้ เอ้ <laughs> บ่เป็นหยังบัดหน้าผู้ใหญ่ให้ทุก่อนเด้อ ได้ยินบ่
โอ้ย
ทุก่อนจังเอาเด้อล่ะเด้อ ไว้ไปโรงเรียนเด้อจังบ่ได้ขอแม่เนาะ ได้จักมื้อเด้อฮะ ได้จักมื้อ
บอกไหมอายแล้ว
เอา แต่ละมื้อได้เอาเงินจากแม่ไปจักพัน
เทื่อละ 2,000 เด้อลูก
โอ้ ก็บ่ได้ปานใดเนาะ
เทื่อละ 2,000
เลยได้หลายมื้ออยู่ดอกซะ เอ้า
ปันกับอ้าย อ้ายบ่อยู่ซื่อ
เอา โอเคซะแม่ ทางเฮาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อ โดย สบายดี
สบายดี
สบายดีน้องละ สบายดี โดย โอเค พ่อแม่พี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะ สาวนวลก็มาทำตาม FC ที่แนะนำเข้ามาเนาะ ให้อยากเบิ่งทางครอบครัวเพิ่นเนาะ คือว่าแม่น้องดาวหั้นแหละเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เพิ่นก็ยังขาดเหลืออยู่หลายสิ่งหลายอย่าง พ่อแม่พี่น้องเนาะ ปัจจุบันนี้ก็โยกย้ายไปมาเนาะ ก็บ่มีดินอยู่ พ่อแม่พี่น้อง ก็สาวนวลก็คิดว่าเพิ่นได้ดินได้ดอน มีทางสายบุญซื้อให้แล้วเนาะ ทางผู้ใหญ่ซื้อให้แล้ว แต่ว่ายังอยู่ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ยังบ่ได้ ได้ พ่อแม่พี่น้อง ก็ยังบ่ได้ซื้อเนาะ ทางแม่น้องดาวว่า แต่เพิ่นก็ลงมาเบิ่งอยู่ แต่ว่าอาจจะเป็นมูลค่าสูง หรือว่ายกเลิกเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ประมาณนี้เนาะ ก็สาวนวลก็นำมาจนฮอดบ้านแม่น้องดาว พ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็บ่ได้เคยมาเข้ามาจักเทื่อเนาะ เพราะว่าบ้านนี้ก็สาวนวลก็บ่เคยมา พ่อแม่พี่น้อง ประมาณนี้แหละเนาะ เพิ่นก็ทางครอบครัวเพิ่นก็ขาดเขินแบบโยกย้ายไปมาอาศัยเอื้อยน้องอยู่ชั่วคราวเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่อยู่แบบถาวรเนาะ เพราะว่าดินดอนตอนหญ้าเพิ่นก็บ่มี พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ประมาณส่ำนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ที่สาวนวลได้สัมภาษณ์ แล้วก็สอบถามทางแม่น้องดาวเพิ่นเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็ยังบ่ได้ดินได้ดอน พ่อแม่พี่น้อง ขาดเขินที่อยู่อาศัยนี่แหละเนาะ อ้าว โอเค พ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนเนาะ ไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี